ลูฟี่รักและชื่นชมพี่ชายของเขามาก จนยกให้เอสเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในหลายๆด้านครับ ที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือท่าการโจมตีอย่างเรดฮอคที่อุทิศให้กับท่าและฉายาหมัดอัคคีของเอสและอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมจะเล่าในครั้งนี้ ใครที่ยังอ่านไม่ถึงตอน หนึ่งพันสามสิบสี่ ก็ข้ามตอนนี้ไปก่อนนะ ที่เกาะเอลบาฟโรบินจะไปหาผู้มีพระคุณของเธอเพียงลำพัง แต่ลูฟี่ยืนยันว่าในฐานะกัปตัน เขาต้องไปขอบคุณคนที่เคยดูแลลูกเรือของเขาอย่างเหมาะสมให้ได้ โรบินประทับใจกับการกระทำนี้จนถึงกับต้องถามออกมาว่าไปได้ยินอะไรแบบนี้มาจากไหน ก่อนที่ลูฟี่จะตอบกลับมาว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้ว แต่เราทุกคนรู้ดีนะครับว่าลูฟี่ได้เห็นตัวอย่างแบบนี้มาจากใคร ย้อนกลับไปเมื่อสมัยยังเด็ก ลูฟี่ได้เห็นเอสขอให้คุณมากิโนะสอนมารยาทในการพูดคุย และวิธีการขอบคุณที่เหมาะสมให้ เพราะเขาบอกเอาไว้ว่าเมื่อออกทะเล ในฐานะพี่ชายของลูฟี่ เขาต้องไปเจอกับแชงค์เพื่อขอบคุณที่เคยช่วยเหลือน้องชายของเขาเอาไว้ เล่าเรื่องนี้แล้วก็คิดถึงเอสนะครับ ใครที่คิดถึงเขาเหมือนกัน ก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะ